สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณลุงกับแม่เพนก็จะลงสนามอีกแล้วค่ะ เตรียมเอาข้าวของหรือไม้ตีกอล์ฟนะคะเรียงๆเอาไว้ตามลำดับจะได้หยิบง่ายใช้ง่าย ไม่ต้องไปค้นหาค่ะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนบ่อยค่ะ
Jeg tror jeg ikke går. Jeg går i vannet.
Nei, det er
Faen, så fin.
Å nei! Det står feil vei.
Lars Erik hadde ikke samme opplegget.
Nei. Hvor skal dere spille i dag, Paul?
Jeg vet ikke ennå. Skal vi se.
Sendte du melding til Jens?
Ja.
Da Roa hadde tatt opp på til topp fem.
Hæ?
Eller
Noen.
ก่อนที่คุณลุงจะปรับกระดานแม่เพนก็ขอซ้อมสักหน่อยค่ะเพื่อนๆแม่เพนก็จะต้องรีบลงซ้อมเป็นการ warm up ค่ะ ก่อนที่แกจะปรับกระดานตีกอล์ฟนะคะ ถ้าเกิดว่าแกปรับแล้วเราจะตีไม่ได้ เพราะว่ามันจะนับคะแนนทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นการ warm up ของแม่เพนแล้วก็คุณลุงก็บิดไปบิดมาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ warm up นะคะ เอวลั่นปัดลั่นปัดเลยค่ะ
Har sånne
Fint å slappe av.
พอตีเข้าจอปุ๊บมันก็นับเลยค่ะเพื่อนๆ นับคะแนนเลยแม่เพนก็เลยสวิงก่อนค่ะสวิงสวิงสวิงให้เอวมันอ่อน พอตีจริงมันก็จะนับคะแนน ถ้าเกิดว่าลงตีเลยโดยที่ไม่ warm up แล้วทั้งเอวก็จะผิดท่า ตีก็จะผิดท่าค่ะเพื่อนๆ มันนับคะแนนแล้วก็คะแนนแย่ๆก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคุณลุงกับแม่เพนอะแข่งขันกันค่ะเพื่อนๆ
Det er ikke det.
Ja, da må du nesten ta
Har hun kjøpt damekøller, eller?
Eh, ja.
Må jo du kjøpe sett fra Ola, tenker du?
Ja.
Rox. Ja, Rox er jo hardt, så det er det
Se, han skal slå opp der, da.
Jeg tror det hadde vært smart å ta rehit på den der, der stedet.
Det er ikke noe problem å komme opp der, Per.
Men du, Rox er jo hardt. Og der er det bløtt. Jeg ville jo tatt et Rox er jo på det, på vanlig, jeg.
Han leser ikke der, du må litt lenger opp der, har du.
Rox må jo være der som det er hardest, altså på fairway. Det burde vært sånn betongklosser <laughs> som lå ikke å slå på. Så på
Ja, ja, men det var fair play. Kom deg opp. Men du slo ikke noe særlig til venstre.
Nei, du må stå, kan stå nærmere kanskje òg.
Det var greit, det, da.
Ja, det er
Du kom jo opp.
Jeg skal opp, jeg er på fairway, jeg skal opp førti meter.
Se på nå.
førti meter, to meter opp.
Nå putter han for uh,
ตอนนี้แกก็ปรับกระดานให้แม่เพ็ญตีก่อนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นับคะแนน ดูความไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ปรับมันก็จะไม่บอกนะคะ ตอนนี้แกปรับให้แม่เพ็ญตีคนเดียวก่อน เพราะว่าเรามาแต่วัน พอเสร็จแล้วแกถึงจะลบนะคะ เป็นการทดสอบเป็นการ warm up ส่วนแกก็คุมแม่เพ็ญอยู่ แล้วก็เดินไปเดินมาค่ะ ส่วนเสียงที่แทรกเข้ามานั้นเพื่อนแกมาตีด้วยกันสามคน เป็นห้องติดกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็ <laughs> ตีรู้สึกว่าจะหลังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ บิดซ้ายบิดขวาเหมือนแกค่ะเพื่อนๆ พอมาก็มาลงสนามเลย ความจริงจะต้องยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะ ตอนนี้แกก็คุมแม่เพ็ญอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่แม่เพ็ญก็ดีใจที่มี คุณครู
Prøver seg en gang til.
ที่ใจดีและคอยดูแลค่ะเพื่อนๆ บางทีติด บางทีตีผิดนะคะเพื่อนๆ และแกก็ให้ตีใหม่ แกให้โอกาสแม่เพ็ญนะคะ แต่พอลงตีจริง แกบอกว่าให้โอกาสไม่ได้นะ แกว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ แต่แกก็อดไม่ได้ค่ะ แกก็ต้องให้โอกาสแม่เพ็ญ แกก็ฝึกสอนให้แม่เพ็ญสวิงไงคะ แม่เพ็ญก็ ยังไม่เก่งก็เพิ่งจะเริ่มปีที่แล้ว ทีนี้หิมะมันเยอะหน้าหนาวเราก็ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ ก็เพิ่งจะมาซ้อม ตอนนี้ค่ะ ตอนใกล้สนามจะเปิด และตอนนี้สนามก็ใกล้จะเปิดเข้ามาทุกทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าหนาวใกล้จะหมดแล้ว
Jo, men det er ikke så.
Ja, veldig bra, Lars Erik.
Bra.
Flott. Den var fin. Den var veldig fin.
Og så ned der. Da får jeg. Nei, da kan jeg.
Jo da.
Ok, for meg.
Det som er saken, Lars Erik, at du har ikke flaks. Det er bare dyktighet som
Fin den.
gjør at du kommer deg.
Ja.
Prøv også å holde venstrearmen litt stivere.
Hva sa du?
Jeg bare viser deg en ting som du kan, jeg lærte dattera mi å gjøre. Når du, når du steller opp, ikke sant,
Ja.
så er det viktig at du står litt sånn, og så prøver å ha den mest mulig stiv.
Å ja.
Og så det du skal gjøre, er at
Yeah.
Den, prøv å holde den stiv, for det jeg ser du gjør nå, nå går du sånn, og så går du sånn, og da kommer du rett ned.
อ่า อ่า yeah.
Så hvis du tar, bare slapp av som en Paul sier, bare rolig.
อืม
Opp der,
Yeah.
ned der.
Yeah. โอ้
Det var dårlig slag, men uh, prøv å holde den stiv.
Yeah. Yeah.
Så rolig. Skuldrene.
Ja, det var
Er det meg?
Nå det er Lars som skal
เพื่อนของคุณลุงที่แกนั่งพักอยู่นะคะเพื่อนๆแกมาเล่นกันสามคนอยู่
Lars, ja.
ห้องข้างๆแกเห็นแม่เพน
Par, par fire.
ตีกอล์ฟไม่ค่อยจะถูกหลักเท่าไหร่คือแขนหย่อนนะคะเพื่อนๆแล้วแขนไม่ตึงพอแกก็เลยมาสอนมาอธิบายนะคะ แม่เพนก็ตีดีขึ้นแต่ก็เป็นบางครั้งบางคราวค่ะเพื่อนที่ตีดีขึ้นเพราะว่าก็มีหลายอย่างแล้วจะต้องฝึกไปอีกนานค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพนก็เป็นน้องใหม่เพิ่งจะเรียนปีที่แล้วพอเรียนเสร็จก็ไปอยู่ไทยสามเดือนเลยพอกลับมาก็หิมะลงไม่ได้ลงสนามค่ะเพื่อนๆจนกระทั่งเดี๋ยวนี้และตอนนี้ก็เพิ่งจะได้ลงตีกอล์ฟแต่ว่าตีข้างในเขาเรียกว่าเป็นกอล์ฟดิจิทัลนะคะเพื่อนๆตีก็จริงอยู่ลงแรงจริงตีจริง
Han har så flaks. Bare slå mot vannet.
แต่ไม่ได้ฝึกนานค่ะเพื่อนๆก็เพิ่งจะมาฝึกตอนใกล้ๆที่จะเปิดสนามกอล์ฟและตอนนี้เราก็ได้มาฝึกซ้อมฝึกตีหลายครั้งเลยค่ะเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นก็จะต้องเรียนอีกนานค่ะใครเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเก่งทางกอล์ฟก็บอกได้สอนได้ทักทายเข้ามาแล้วก็แนะนำกันได้นะคะเพื่อนๆแม่เพนจะเป็นนักเรียนที่ดีที่เชื่อฟังคุณครูทุกคนค่ะและตอนนี้คุณลุงก็จะปรับกระดานจริงแล้วค่ะเพื่อนๆเอาแล้วค่ะลงสนามจริงแล้วค่ะ
Ja, fint slag.
Sånn igjen.
Legg deg litt mer til høyre.
Slapp av.
Here we go.
Faen! Tok jeg det?
Ja, fin.
Så dårlig.
Veldig fin.
Hvor mange slag skal jeg bruke her, da? Så tar du ikke drop ball, og så tar du bare slår en edge opp. Jeg kan, nei, jeg kommer ikke opp på det der høye. Nei, jeg kan ikke gi meg nå.
Nei.
ลูกนี้แกไม่พอใจเลยค่ะเพื่อนๆ แกตีเข้าป่าค่ะ
Tre, tenker jeg. Fire. Det er Lars.
ไม่เพ็ญพอใจกับลูกนี้มากเลยค่ะ คุณลุงจะตีออกจากป่าดูสิว่าจะออกจากป่าได้ไหมโอ้โดนต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ โดนอย่างจังเลยค่ะ แกบอกไม่สนุกเลย แกว่าอย่างนั้นค่ะ แกเสียในการตีบอลไปลูกหนึ่งดูซิว่าแกออกจากป่าได้ไหมอ๋อออกได้ค่ะเพื่อนๆ ออกได้ ทีนี้ก็โล่งไม่มีป่าแล้วค่ะ ทีนี้แกก็ตีสะดวกแล้วค่ะ ตีใหม่ค่ะ แกไม่พอใจกับลูกนี้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าฝีมือตกค่ะ เข้าไปค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ใช่ป่าทึบ เออ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ทีนี้ก็ไม่เป็นลองค่ะ ดูซิว่าจะพอใจไหมโอ้โหไม่พอใจเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ลูกนี้ก็ไม่ไม่เด่นเท่าไหร่ แย่อยู่ค่ะ
Chipen din.
Er det fint der?
Det er Lars som er sjef.
Det er trang, det er trang eh, skogsbane. Det merka alt.
Det er greit med litt utfordringer, Paul.
Ja, der Kjell Martin.
Ja.
Tre, vi
Det blir langt.
Er det par fire nå?
Nå greier jeg den innen klokka halv, da er det ute.
Ganske mye, egentlig.
Nå er det vel ti slag av dere.
Ja, men det er jo bare det det som er jeg nå gjør det.
ลูกนี้แกก็จะตีออกจากป่าอีกค่ะเพื่อนๆ เกือบลงหลุม เห็นไหมคะออกจากป่าแล้วเกือบลงหลุม เสียวมากเลย แกตีเก่งมากเลย
Og sytten meter, ja. Nei, her eh, går ikke jeg for å komme over. Her går ikke jeg for å komme over. Her tar jeg rett og slett bare en eh, Jeg ser hvor langt er det til den der.
Det er jo ikke verre enn å bare gå over vannet, da.
hundre og tretti meter.
Det er hundre og sytti meter. Hvor langt er det over hit?
Det er bra.
Det er hundre og førti meter.
นี่ก็กลุ่มของเพื่อนเพื่อนแกนะคะเพื่อนๆ แกตีกันสามคนอยู่ห้องข้างๆ คุณลุงกับแม่เพนก็ตีเสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าเขาสามคนเขาใช้เวลา เราตีเสร็จแล้วเราก็ออกมาดื่มกาแฟพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก จะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ Lars Erik ringer, tenker jeg. บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกำลังจะออกเลยค่ะ พอดีเพื่อนแกโทร
Ja.
แกก็เลยพูดโทรศัพท์นิดหน่อย
hundre og fem.
หิมะก็ยังเยอะ หิมะอาจจะตกอีกก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าฟ้ามันเป็นสีเทาๆอะค่ะ ก้อนเมฆไม่ขาวสะอาด มันก็จะเป็นหิมะ ถ้ามันหนาวมันก็จะเป็นหิมะค่ะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าสิคะ หิมะก็เยอะแล้วก็ยังหนาวอยู่เลย ส่วนถนนนี่ก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ เพราะว่าหิมะละลาย แต่หน้าหนาวมันยังไม่หมดนะเพื่อนๆหน้าหนาวยาวกว่าหน้าร้อน ประเทศนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆขั้วโลกเหนือ หน้าหนาวจะเยอะหน้าร้อนจะสั้นค่ะ ไปแล้วค่ะคุณลุงได้กระเป๋าคนละ ข้างละข้างละใบ <laughs> ของแม่เพ็ญแล้วก็ของแก ขอบคุณที่ลุ้นค่ะเพื่อนๆสองชั่วโมงผ่านไปค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองผ่านไปสองชั่วโมงแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ